อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราเริ่มต้นวันดีๆ ด้วยการใส่บาตรทำให้จิตใจสดชื่นกันนะครับ ซึ่งวันนี้เรายังอยู่กันที่บ้านบาก กับภารกิจการเล่นรักบี้เท้าเปล่า และไปเรียนรู้การพากเรือยาว ประสบการณ์ครั้งใหม่ ที่คนญี่ปุ่นอย่างเคนไม่เคยได้รู้จักมาก่อน มาร่วมเดินทางไปกับเคน ยาชิโระใน The Moment ก่อนอื่นจะพาทุกคนไปรู้จักกีฬารักบี้กันก่อนครับ รักบี้ฟุตบอล หรือที่เรียกกันง่ายๆว่ารักบี้ เป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่มีต้นกำเนิดมาจากโรงเรียนรักบี้ ตั้งอยู่ในเมืองรักบี้ เขตวอร์วิกเชียร์ ประเทศอังกฤษ มีการเริ่มเล่นกีฬาชนิดนี้เป็นครั้งแรก เมื่อปี หนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบหก จากการเล่นฟุตบอลที่ทำผิดกติกา แต่สิ่งนี้กลับถูกพูดถึงในวงกว้าง จนทำให้มีการนำวิธีการเล่นแบบนี้มาพัฒนาและมีการเปลี่ยนแปลงกฎกติกา เพื่อให้เหมาะสมเรื่อยมาจนเป็นที่นิยม และอีกอย่างกีฬารักบี้ยังถือเป็นกีฬาต้นกำเนิดของอเมริกันฟุตบอล และแคนาเดียนฟุตบอลด้วย
อันนี้ภาษาไทยภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ
กระตัก
<laughs> ทำไมอะครับ
ชอบ เอา
วันนี้เป็นวันหยุด แต่น้องๆทีมรักบี้เท้าเปล่าที่นัดซ้อมรักบี้กัน และเคนเองก็ต้องมาซ้อมด้วยเหมือนกัน
ภาษาภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคาราเกะคาราเกะ
คาราโอเกะ
え
คาราโอเกะ
<laughs> じゃあnot カラオケ、唐揚げ。
คาราโอเกะ
ใช่ครับ唐揚げ。
แทบ
แป๊ะอร่อยอืมแป๊ะแต่อร่อยครับ
แบบภาษาญี่ปุ่นมาจังไดครับ
อืมภาษาญี่ปุ่น
อร่อยครับ อร่อย
โออิชิ
นี่นี่นี่เสียภาษาไทยอือหืออร่อย
หลังจากได้เติมพลังด้วยข้าวเหนียวส้มตำไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เคนต้องลงสนาม เพื่อฝึกซ้อมการเล่นรักบี้แล้วครับคุณผู้ชม
รักบี้ที่เราจะเล่นนั้นเป็นรักบี้เจ็ดคนนะครับไม่ใช่รักบี้สิบห้า เคนพี่เคนเขาไม่รู้เขาไม่เคยเล่น รักบี้ก็จะมีสี่ สี่กีบ เวลาจับก็จับง่ายๆ จับด้วยฝ่ามือกลางนิ้วออก
ซึ่งในการจะลงสนามได้นั้น ก็ต้องมาเรียนรู้ทักษะและขั้นตอนการเล่นรักบี้ให้ถูกกติกากันก่อนครับ โค้ชได้แนะนำการจับลูกรักบี้ที่ถูกวิธี รูปแบบของการเล่น การทำแต้ม รวมไปถึงอธิบายรูปแบบการเล่นรักบี้เจ็ดคน ที่เคนต้องเล่นในครั้งนี้ด้วย และตำแหน่งการเล่นของแต่ละจุดในสนาม
บีต้องเล่นยังไงบ้างครับ
ปีกปีกต้องเล่นยังไงปีกคือคนสุดท้ายที่จะได้บอลนะฉะนั้นเวลาวิ่งเนี่ยปีกจะอยู่ หลังสุดเลยในการไลน์ดูในไลน์เอาท์นะครับ ฉะนั้นเคนจะ ถ้าเคนเล่นปีก เคนจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้บอลและวิ่งให้เร็วเพื่อที่จะเอาบอลไป วางทราย
ครับ
สำหรับรักบี้นะครับมีทั้งเจ็ดคนเจ็ดตำแหน่งเนี่ย ทุกตำแหน่งเนี่ย รักษาตำแหน่งตัวเองให้ได้ เล่นแทนได้ทุกตำแหน่งสำคัญเท่ากันหมดความสำคัญนะคือ ต้องสามัคคีเล่นเป็นทีมทีมเวิร์กสำคัญที่สุดในการเล่นรักบี้
หลังจากนั้นก็ถึงเวลาลงสนามเพื่อฝึกซ้อมทักษะกันจริงๆแล้วครับ โค้ชธงชัยเริ่มต้นสอนการส่งลูกและรับลูกบอล ซึ่งการส่งลูกสั้นเป็นการส่งลูกบอลตัวต่อตัวในระยะใกล้ของฝ่ายเดียวกัน โดยสอนแบบส่งลูกธรรมดา ส่งลูกหมุน ซึ่งในการส่งลูก ผู้ส่งลูกต้องส่งให้ตรงระดับอก เพื่อที่คนรับลูกจะสามารถรับลูกได้กระชับมือ และพร้อมที่จะส่งลูกต่อได้ง่าย
เหลืออยู่อย่างหนึ่งเห็นไหม เหลือเหลือการเตะ การเตะมีกี่แบบ เตะธรรมดากับเตะ drop kick ใช่ไหม
ซึ่งการเตะบอลจะเป็นการแสดงการเริ่มการแข่งขัน หรือเริ่มเล่นในครึ่งหลัง หรือหลังจากการทำคะแนน การเตะเริ่มเล่นจะทำที่จุดกึ่งกลางสนาม ด้วยการเตะลูกพร้อม คือการปล่อยลูกให้หลุดจากมือเดียว หรือสองมือยังพื้นสนาม แล้วเตะลูกเมื่อลูกกระดอนขึ้นในครั้งแรก
ดีนั่นแหละเยี่ยม โอเคมามามาเข้าแถวเร็วเร็วเร็ว อ่าพัก <coughs> ขอบ
มาเลยจ้าออกมาเลยจ้าเมื่อกรรมการสับสนลงน้ำเรือก็พุ่งทยอยเลยน้ำบกมาต่างคนต่างต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีต่างคนต่างซับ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 ได้ซับไป
สับได้สับไปมันดูกันที่ว่าทางขวางกล้องน้ำสีน้ำแดงเรือดีมีนวัเทพ
กูก็จะไปมาดูว่าทางร่องน้ำสีแดงน้ำว่า
สวัสดี ส ขอโทษทีตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ภาคเรือ
ภาคเรือภาคเรือภาคเรือคืออะไรครับ
เฮาต้องเบิ่งเขาพายเรือแล้วเฮาก็พากให้เขา
โอเคผมก็สนใจมากนะครับผมก็เล่นได้ไหมครับ
บ่ได้เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะพาไปให้อาจารย์สอน
โอ้พอดีผมก็เล่นรักบี้ที่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาไปไปเล่นรักบี้เสร็จแล้วก็กลับมาที่นี่นะครับเดี๋ยวช่วยพาผมไปด้วยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
กู้กี้
ทำ สูสี
กู้กี้
สูสี
หวด
เข้าเส้นชัย
โค้ชบอกกับเคนว่า ถ้าเรามีทักษะแล้ว ถึงเวลาเคนต้องลองแข่งกันดู เพื่อจะได้ทดสอบตัวเองไปด้วยอีกทาง ถึงแม้จะเป็นแค่การแข่งกันเอง แต่สำหรับเคนแล้ว มันคือบททดสอบอย่างหนึ่งที่เคนต้องทำให้ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่นรักบี้กับ ทีมน้องๆนะครับ สู้ๆนะครับ
แมตช์นี้เป็นแมตช์ สุดท้ายสู้ให้เต็มที่สุดความสามารถ เพื่อบ้านบาก บ้านบาก ขึ้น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 แล้วขึ้นมาเร็วๆขึ้นเร็วๆอย่ายืนเออไป ไป ไปมาใช่ว่าง ดีเออตบมือตบมือตบมือ
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณเช่นกัน ที่ เคน มาเล่นกับเด็กๆบ้านบาก
ครับผม
มีคนต่างชาติคนที่สองที่มาเล่นตรงนี้
นี่ ครับผม ขอบคุณมากครับ
อ่า
การลงแข่งขันรักบี้เท้าเปล่าของเคนกับทีมน้องๆครั้งนี้ทำให้เคนได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆมากมายกับการเล่นกันเป็นทีมเวิร์กจึงจะสามารถทำแต้มให้ได้ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่สำหรับเคนได้อะไรมากกว่าการเล่นกีฬารักบี้นั่นก็คือมิตรภาพจากน้องๆรักบี้เท้าเปล่าโรงเรียนบ้านบากแห่งนี้ครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
หลังจากนั้นเคนได้เดินทางไปพากเรือกับน้องๆตามที่ได้สัญญากันเอาไว้ซึ่งเป็นอีกบททดสอบที่เคนต้องเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของอีสานที่สืบทอดมาอย่างยาวนานจุดหมายของเราคือโรงเรียนบ้านคูสว่าง
ออกมาเลยจ้าออกมาเลยจ้าเมื่อกรรมการสะบัดโถลงน้ำเรือก็มุ่งทะยอยเลยน้ำออกมาต่างคน
และการบรรยายการแข่งขันเรือหรือภาคเรือนั้นเป็นอีกอรรถรสหนึ่งที่เพิ่มสีสันให้กับการแข่งเรือยาวประเพณีกีฬาในช่วงฤดูน้ำหลากเทศกาลบุญประเพณีออกพรรษาเพื่อให้ได้บรรยากาศความสนุกความดุเดือดเร้าใจในการชมการแข่งขันเรือยาวเพิ่มมากขึ้น
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดี
และเคนก็ได้มาเจอกับนักพากย์เรือยาวระดับตำนานที่แท้จริง อาจารย์สุพิษผู้ที่มีหัวใจและลมหายใจเป็นการถ่ายทอดศิลปะพื้นบ้านของดีท้องถิ่นด้วยลีลาการพูดภาษาสละสลวยพูดให้คล้องจองเป็นบทกลอนใส่สุภาษิตคำคมรวมไปถึงคำสอนต่างๆจึงเป็นที่มาที่ชาวบ้านพูดกันว่าถ้าไม่มีครูสุพิษก็คงไม่มีสีสันของการแข่งเรือและพากเรือที่คูสว่างแห่งนี้
ผมเริ่มอยากเรียนนะครับ
อยากเรียนก็ได้เลย
อืม ได้ไหมครับ
ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าการเรียนตัวนี้มันเป็นเพียงทักษะในการพูด
ครับ ครับ
ในการจับไมค์
อืม
พูดต่อหน้าชุมชนและคนฟังทีละมากๆเราจะพูดได้ในครั้งนี้นั่นก็คือ
ครับ อืม
นะเตรียมตัวให้พร้อมท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญได้เลยไม่มีปัญหา
ครับ
ออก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 มาเลยจ้าเร็วทันใจหวานทันตาต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างกี้ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างสับสับสับน้ำแตกกระจายเป็นฝอยๆกุ้งหอยปูปลาเลี้ยงไปเด้อเอาเลยปลาซิวปลาสร้อยปลาน้อยปลาใหญ่ลึกๆวันนี้ใครดีใครอยู่เลยไม่กลัวสักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีต่างฝ่ายต่างก็พยายามอัดอย่างเต็มที่ต่างฝ่ายไม่ย่นต่างฝ่ายไม่ย่อต่างฝ่ายไม่ท้อไม่แท้ต่างฝ่ายต้องอัดกันอย่างเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย
ผมว่า
นี่ก็คือในเรื่องการพากย์เป็นบางตอน เพราะฉะนั้นท่านต้องจำและก็ฟังให้มันเข้าใจเป็นทักษะอีกอีกอย่างหนึ่ง
หลังจากนั้นอาจารย์สุพิษก็ได้สอนเคนเขียนและอ่านฝึกออกเสียงบทพากย์เรือยาวซึ่งคงเป็นเรื่องไม่ง่ายนักที่คนญี่ปุ่นจะเรียนการออกเสียงพากย์เรือยาวศิลปะพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเป็นอีกบทพิสูจน์ความสามารถของเคน
ตอนนี้เราต้องมาเรียนบทพากย์แรกก่อนคือคือเวลาเรือจะออกมันจะต้องต้องมีบทพากย์มันต้องบอกว่าออกออกออกมาแล้วจ้าลูกอย่าเร็วทันใจนี่ เดี๋ยวจะถ้าตัวนี้มันเขียนไม่ออกเร็วทันใจ ไว ทันตา มันต้องมันต้องว่ากันไปให้ชัดต่างออกออกมาแล้วจ้าเร็วทันใจไวทันตาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัด ออกออกมาแล้วจ้า เร็วทันใจไวทันตาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดจนน้ำแตกกระจายเป็นฝอยๆกุ้งหอยปูปลาหลีกไปต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างบี้หนีได้หนีไปเอาลอง
โอ้โอกุมาเรจาเร็วทันใจว่าทันท่าทางกอนทางอาทางกอนทางฟ้าทางจนนำเทกระจายเบนฟอยฟอยเบนฟอยฟอย
เออ ซาซามันเต็มเต็มเสียงอย่าให้มันเร็วมากหนีได้หนีไป
นี่ไรนี่ไป
อย่า มันก็จะเพี้ยนไปเล็กน้อยเพราะมันต่างคนต่างภาษาชาติมันไม่เหมือนกันแต่มันต้องบอกสำเนียงให้รู้ เธอต้องต้องทำความเข้าใจเอาลองอีกที่หนึ่ง จับไม้ไว้อืม
โอ้โอกุมาเร็วจ้าเร็วทันใจว่าทันท่าทางกอนทางอาทางกอนทางบีทางกอนทางฟ้าจนนำเทกระจายเบนฟอยฟอยเบนฟอยฟอยกุนฟอยอุปารีไปเร็วรีไปเร็วรีไปเร็วทางกอนทางบีทางกอนทางกีทางกอนทางนี้นี่ไรนี่ไปไปไป
เออ หนีได้หนีไปตอนนี้ทั้งสองลำก็พยายามอัดกันอย่างเต็มที่
จำพัดเชย
อืมใครดีใครอยู่
ใครใครที่ใครอยู่
เออนั่นละมันมันต้องอยู่อย่างนั้น
วันนี้เคนได้รู้จักวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกแบบที่เคนไม่เคยเจอ อย่างการพากเรือมาก่อน มันยากจริงๆสำหรับคนญี่ปุ่น แต่ถึงจะยากแค่ไหน เคนก็มีความตั้งใจที่ต้องทำมันให้ได้ เพราะพรุ่งนี้ยังมีบทเรียนใหม่ที่ท้าทายเคนรออยู่ สวัสดีครับ
เรือทั้งสองลำก็พร้อมแล้ว
ระวัง ไป
ออก ออกมาเลยจ้าออกมาเลยจ้า
นี่ก็คือวัฒนธรรมของประจำหมู่บ้าน
มาร่วมเดินทางและร่วมค้นหามุมมองใหม่ๆ กับเคน ยาชิโร่ในรายการ The Moment